เดือนดับลับฟ้าผ่ามืดมิด ทุกดวงจิตที่จดจ่อพลันท้อถอย แล้วความหวังที่รางเลือนก็เลื่อนลอย น้ำตาพลอยพรั่งพรูสู่กลางใจ สมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงของปวงราช พระเมตตาถ้ามิอาจปานเปรียบได้ เคยปกแผ่ไพศาลปานร่มไทร ประชาไทยได้พึ่งพาพระบารมี ทะสู่สวรรคาลัยแรมไกลแล้ว ดังดวงแก้วแวววับดับรังสี หากพรายแสงแห่งคุณธรรมและความดี สถิตที่กลางใจ ไทยทุกคน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์